สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พ่อใหญ่เมื่อสิพามาเบิ่ง กบ อีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอัปเดตให้เบิ่งใหม่ กบใกล้จะถึงสองเดือนแล้วนี่พี่น้องเอ้ยนะ ว่ามันสิใหญ่ส่ำใดกบสองเดือนแล้วพี่น้องเนาะใกล้จะถึงแล้วล่ะ วันที่ห้าเนี่ยคงจะถึงสองเดือนนี่พี่น้อง ไปเบิ่ง เนาะว่ามันใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ผมได้แยกออกมาคัดไว้ที่พี่น้องเนาะ กบใกล้จะถึงสองเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย อัปเดตให้เบิ่งใหม่ ถือว่าเป็นตาเลี้ยงอยู่ดอกพี่น้องเนาะ เอาลงทุนหน่อยๆเอาพี่น้องเด้ออย่าลงทุนหลายเด้อเลี้ยงกบ ลงทุนสัมพันธ์หนึ่งนี่ก็พออยู่ได้พอได้ขาย ได้กินพร้อมละพี่น้องเอ้ย เพราะมันเป็นรายได้เสริมของเกษตรกรเฮา มือใหม่ มือใหม่หัดเลี้ยงกบแล้วดีพี่น้องเด้อ พาเบิ่ง นี่ครับ ผมได้พักตั้งแต่เดือนมีนา วันที่ห้ามีนาเด้อพี่น้องเด้อฟังพี่ก็นี่ จะมืดในจังน้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันอยู่ มันแสงพี่น้องเนาะ ถ่ายเบิ่งนี่ครับ กบของเขาใหญ่พี่น้องเนาะ ใกล้สิพอปนแล้วนะพี่น้อง ก็ได้สองเดือนกว่าๆนี่คงจะพอ ได้พี่น้องเนาะ สำหรับเลี้ยงกบก็ว่า ให้ง่ายก็ว่าบ่ง่ายปานใดดอกพี่น้องเนาะว่ายากก็ว่าบ่ยากปานใดดอกก็เฮ็ดได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมือใหม่ก็ได้ เราก็เอากบ ที่แรกเลยเราก็ล้างบ่อเสร็จเรียบร้อยเอาแม่พันธุ์ลงไป ช่วงห้าโมงแลงพี่น้องเอ้ย แล้วก็ติดสปริงเกอร์ เปิดน้ำให้มัน ฮอดสามสี่ทุ่มพี่น้องเนาะเรามาปิด ยามเช้ามาเราก็มาจับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกไป อีกบัดนี้ก็ สองหรือว่าสามมื้อ เราก็จังให้ มันกินอาหารเนาะพี่น้องเนาะ อาหารน่ะคืออาหารสำเร็จละอาหารห่วงเนาะพี่น้องเนาะ แช่น้ำแล้วก็ปั้นปั้นคือลูกยางกระติกเฮายิงนกพี่น้องโยนให้มันกิน ทีแรกเลยนั่น ให้กินเวลาเดียวก่อนก็ได้พี่น้องเนาะมื้อที่สามนั่น มื้อที่สี่ที่ห้าต่อไปจังค่อย ฮู้ว่ามันกินหมดเนาะจังค่อยเสริมไปเรื่อยพี่น้องเนาะ ผมก็บ่เคยเลี้ยงคือกันล่ะเพิ่งทดสอบปีนี้ล่ะพี่น้องเนาะแต่ก็ได้ลูกกบ พอสมควรอยู่เด้อพี่น้องนี่ กบยี่สิบแม่ผมก็เพาะว่าได้ หลายเติบพอสมควรอยู่พี่น้องเนาะได้กินอยู่ พอได้กินพอได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ย อาชีพใหม่ น่าลองเด้อพี่น้องเด้อเป็นเกษตรกรเราบ่ต้องลงทุนหลายจนเกินไปเนาะ นี่สำหรับพื้นที่ของผมก็สิเฮ็ดได้ สิบบ่อพอดีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ทางพุ่นก็มีลูกกบน้อย ซุบ่อเด้อพี่น้องนะสองสามบ่อปีนี้มีลูกกบน้อยหมดทุกบ่อ มื้อนี้จะย้าย ลูกฮวกมาลง บ่อนี้อีกพี่น้องเนาะ ย้ายจากฝั่งพู้นฮวกอยู่ฝั่งพู้นครับสามล็อกอยู่พู้น มื้อนี้ได้วันที่สิบแปดแล้วมันจะย้ายลงมาใส่ ตรงนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ บ่อที่เฮ็ดไว้นี่มันว่าง พอดีสำหรับไว้ อนุบาลลูกกบพี่น้องเนาะ เอาไว้อนุบาลลูกกบถ้าบ่อนุบาลไว้มันจะ บ่ค่อยรอดบ่ค่อย ได้เท่าที่ควรเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมือใหม่เราก็ต้องทดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ลองก็บ่รู้คือว่าล่ะ เราอยากรู้หยังเราเฮ็ดโลดพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้ก็จั่งค่อยว่ากันไป ผิดถูกเป็นธรรมดาพี่น้องเนาะ ผมก็ลองผิดลองถูกมาคือกันพี่น้องเอ้ยส่ำสิได้ ลูกกบเห็นตัวกบปานนี้ก็ถือว่า ภูมิใจพี่น้อง ลงทุน ลงทุนพันเดียวได้กบหลายปานนี้ก็โอเคอยู่พี่น้องได้กบหลายบ่ออยู่ หกเจ็ดบ่ออยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ คลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเสร็จภารกิจแล้ว มาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งใหม่ ยังบ่ทันถึงสองเดือนเด้นี่พี่น้องกบนี่ ขาดอีก สามมื้อนี่ล่ะพี่น้อง ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อสวัสดีครับ